ถ้าไม่รังแกผมจริงๆผมไม่ฟ้องหรอกแต่ว่าถ้าเราโดนรังแกเราก็ต้องต่อสู้ ท่านเห็นไหมคดีนี้หัวหน้าพนักงานสอบสวนเนี่ยยศพลเอกนะ ถูกไหม แล้วรองลงมายศพลโทเพียบอะนะ แต่ถามว่าทำไมไม่ออกมาพูดบ้างอะทำไมต้องให้น้องๆออกมาพูดสงสารเด็กเข้าใจไหม ก็ไม่ผมไม่ได้เอ่ยใครแต่ผมบอกว่าโอ้โหคุณนี่ คุณจะทำอะไรเนี่ยคุณต้องออกมาพูดแบบแมนๆแบบผมนี่แหละท่านเห็นไหมผมไม่เคยมอบกันเลยเห็นไหม ผมไม่เคยมอบ8 คนเลยเห็นไหม ท่านอยากพบผมผมมาทันทีตามข้อเรียกร้อง ถูกไหม เนี่ยก็ต้องชัดเจนแบบผมนี่แหละ200 กว่าคน โอ้200เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่200ยอด200 กว่าแล้ววันนี้ทราบว่าเช้าไปฟ้อง นายตำรวจยศพลเอกอีกคนนะวันนี้ไปดู วันนี้มีฟ้องพลเอกคนเนี่ยไปดู วันนี้มีฟ้องพลเอกคน ไม่ขอเอ่ยชื่อก่อนเดี๋ยวไปติดตามเองแล้วกันคราวที่แล้วก็ฟ้องลูกน้องผมฟ้องนะก็ฟ้องพลเอกไป2 คนแล้วนะ ใช่ ทั้ง200 กว่าใช่ เรื่องเดียวกันแล้ววันนี้ก็ฟ้องวันนี้ฟ้องพลเอกแค่คนเดียวผมเนี่ยนะ เรียกได้ว่า คือถ้าไม่รังแกผมจริงๆผมไม่ฟ้องหรอกนะอย่างสื่อพี่ๆน้องลงผิดลงถูกอะไรเราคุยกันได้นะแต่ถ้า จงใจเจตนาไม่ไหวนะครับมันก็ต้องทำให้เกิดการเสียวบ้างวันนี้เราไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นนะเราคิดทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าเราโดนรังแกเราก็ต้องต่อสู้นะครับนะก็ต้องเรียกว่า วันนี้ผมเนี่ยไม่ใช่คนดีเด่อะไรมากมายนะครับแล้วก็ไม่ใช่คนเก่งแต่วันนี้ทำงานได้ดีเพราะมีลูกน้องดีมีทีมงานดีนะแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ใช่ตำรวจชั่วแล้วกัน ผมก็ฟ้องผมใครไม่ใช่ไหม เหมือนกันท่านทำไปเรื่อยเนี่ยท่านทำไปเอาสอบไปอ้าว สอบไปสอบมาอ้าวตายแล้ว ไม่มีอำนาจ อ้าวยุ่งแล้วสิถูกไหม ก็ท่านไปดูกฎหมายเนี่ยนะครับอันนี้มันอยู่ในระเบียบมันอยู่ใน ระเบียบการคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ต้องหาและผู้ถูกกล่าวหาท่านไปดูดีๆนะครับนะ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า บ้านเราเนี่ยนะครับถ้าไม่มีความยุติธรรมก็คงไม่มีกระทรวงยุติธรรม นะครับ